สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่บ้านพ่อสำเนียงนะครับหลังจากที่2-3มื้อว่างหันแอดกับพาพ่อพี่น้องมารู้จักกันกับพ่อสำเนียงแล้วเพิ่นก็ให้หลักสิบไปแล้วนะครับเพิ่นให้4กับ5ไป สำหรับหลักสิบนะครับมื้อนี้เฮาก็มาตามหลักหน่วย นะครับ ว่าเพิ่นสิให้หลักหน่วยตัวใดงวดวันที่1พฤศจิกายน2564นี่ นะครับหลังจากงวด ที่แล้วที่ผ่านมาบางนึงนะเพิ่นก็ให้72กับ62เท่านั้นครับพี่น้องครับ จะเลขให้เลข2จุดมาถือโป่งเลยนะครับเพิ่นก็ให้ต่อกันถูกมาหลายงวดติดมาแล้วครับสำหรับพ่อสำเนียง แต่มื้อนี้นะครับ แอดกติภาพพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านไปขอโชคขอชัยน้ำเพิ่นกะเทียมีโอกาส ได้รับโชครับชัย สำหรับ FC ที่กำลังติดตามพ่อสำเนียงอยู่เด้อครับพ่อพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ไว้กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆมีความคืบหน้าด้านตัวเลขพ่อสำเนียงเฮาสิมาเกาะติดให้ครับ พ่อพี่น้องครับ จังไดเฮามาฟังไปพร้อมๆกันว่าพ่อสำเนียงสิเว้าว่าจังไดสำหรับเลขงวดนี้ครับให้ลูกเต้าได้โชคได้ลาภนำได้ไหมให้ได้แตะก้อยได้ไหมมันขี้ข้านหาผักเถอะดิเดี๋ยวนี้ ได้แตะก้อยอยู่เพราะปานนั้นเนาะ ให้ได้โชคได้ชัยนำได้ไหม
ที่ซื้อ
ลูกเต้าว่าแม่นว่ามากวนดูดอกเกรงใจอยู่ดอกแต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจังไดอยากได้ก้อนหมู่อยาก แท่งก้อนหมูเสร็จที่ไปหาซื้อเสร็จที่ความหมาย
แม่นอยู่ดอก
หยิบลอตเตอรี่ไว้เสร็จที่ความหมายนี่ฮะบาดนี้มาอธิบาย เอาบาดนี้ก็สิขอสรุปเด้อพ่อพี่น้องเนาะหลังจากที่สองมือที่แล้วมาหาพ่อสำเนียง มาหาอีพ่อเล่าอีพ่อเล่าก็ให้แนวทางไปหลักสิบ หลักสิบเพิ่นก็ให้4กับ5ครับพ่อพี่น้องครับ มาฮอดมือนี้นะครับก็ได้ เดินทางมาหาเล่าอีกรอบหนึ่งให้ว่าถือว่ามารบกวนอีพ่อนั่นแหละวันต่อมาที่โพดก็เกรงใจเล่าอยู่ดอกครับแต่ว่าก็เฮ็ดจังไดความอยากมนุษย์นี่มันหนีความอยากบ่พอดอกเนาะพ่อเนาะ
อืม
หนีความอยากบ่ได้วันต่อไป เมื่อนี้อีพ่อมาก็ได้หลักหน่วย ตามจุดประสงค์ที่เฮาต้องการนั่นล่ะ ว่าเพิ่นหลักหน่วยงวดนี้ เพิ่นให้มา5ตัวครับสำหรับทุกงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้3ตัวแต่ว่ายังเหลือเวลาอีกหลายมื้ออีพอพยายามสิตัดออกให้มันหน่อยที่สุดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เล่าก็กำลัง ดึงทั้งพุ่นทั้งพี่มาแน่ อีกแนวหนึ่งก็ยังบ่ได้ความแน่ชัดส่ำใดแต่ว่าในส่วนตัว อีพอเองเรามัก4เลข5นี่ อาจารย์เพิ่นมักบ่
เลขสี่อาจารย์เพิ่นมัก
โอ้เลข4อาจารย์เพิ่นมักอีพ่อมักเลข5
มักเลขห้าแต่ว่าได้ซื้อซอกันนะ
ครับผม บาดนี้ อาจารย์เพิ่นให้มานะครับอาจารย์เพิ่นฟันหน่วยมากก็คือ2 3 4 5 6นะครับงวดนี้จ่อมือกับจิตัดเขาให้ กระชับเขาก็นี่อยู่ครับพ่อพี่น้องแต่บาดนี้ ประเด็นก็มีอยู่ว่า อีพ่อสำเนียงเนี่ย เล่าเน้นเล่ามากเนี่ยก็คือ2กับ3เด้อพ่อพี่น้องเด้อ2กับ3ที่ผมวงกลมวงกล้องไม่แกล้งไว้นี่คือ2กับ3คัน ดีแนวหนึ่งตัวเลขของอีพ่อสำเนียงเนี่ย เพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับหลัก10ก็คือหลัก10หลักหน่วยก็คือหลักหน่วยเพราะฉะนั้นซื้อบ่ต้องกลับมันก็เลยสิบ่หลายตัว บัดนี้4เนี่ยเราก็สิมาว่าซื้อ42นะครับก็คือจังผมเขียนไว้ด้านล่างนี่นะครับตัวเน้นนี่นะ มี42 43กับ52 53ส่วนตัวพ่อสำเนียงเองมักเลข5มัก5ก็เป็นที่มาของ52 53เท่านั้นครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าจอมือก็สิมาติดตามให้พ่อพี่น้อง FC ได้มีโอกาส รู้ถึงความแน่ชัดด้านตัวเลขของงวดวันที่1พฤศจิกายน
เจ้ามาแต่ทางไหนบ่
2564นี่อีกอยู่
นะครับ เจ้ามาแต่ทางไหนบ่เรียก
ครับผมก็ลองมึงเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เขาเรียกไปบ่
หลัก10นะครับหลัก10มี4กับ5พ่อสำเนียงมัก5นะครับอาจารย์มัก4บอกจังสี่เพราะว่าแล้วแต่ผู้ใดสิไปแยกแยะที่จริงใส่กันซะแท้ก็บ่หลายหางหรอกเนาะก็มีเลข4หางตัวนี้เนาะพอเนาะ
นี่คือหาง
คันที่เอาซะแท้แต่ว่าหังคันแม่น อีพอเรามักนี่เรามัก52กับ53หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย อีพอเราเน้น2กับ3แต่ว่าตัวกันก็คือ4 5 6นะครับจ่อมือค่อยว่ากันอีกที่นึง นะครับอีพอเราก็สิให้แนวทางที่ชัดเจนที่จัดที่ตัดให้กระชับเขาก็เนาะนี่อยู่นะพอเนาะ
ให้ตัวนี้อยู่
ครับผม
มันสิบ่เหลือหลายปานนี้ดอก
ครับ แต่ว่านี่เอาไป วิเคราะห์สักก่อน
วิเคราะห์ตัวบ่วิเคราะห์บ่ได้แต่ว่าที่เขาหามันตัวยืนแล้ว
ครับผม ครับผม4กับ5เป็นตัวยืนหลัก10นะครับ
หลักสิบเลย
หลักหน่วยได้มาก4อ่ะจังไดกะ
คันซื้อ406 49 5059ถือลงทุน240ได้ 1,000เองสิแต่ว่าข่อยทั้งเที่ยก็จับถือทั้งเที่ยจับบ่ถือได้หลักหน่วย
ครับ ครับผม เพราะกัน
มันพลาดแต้มเดียวคันแม่นจังซี่คือหาเกียรจังซี่มันก็บ่ถึงแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
4เกียรซี่มันก็บ่ถึงนี่
ครับ
มันไปจังซั่นได้ไปเพราะว่าหลักหน่วยลางเที่ยเขาจับถือลางเที่ยจับบ่ถือจับถือ 3-4เที่ยมาเรียงกันมานี่
ครับ
ถือว่าตลอดตั้งแต่ก่อนมัน
ครับ
เที่ยถือเที่ยผิดหลักหน่วยมันนี่หลักสิบมันได้อยู่
ครับผม
คันที่ว่า40 49 50 59ถือรถ
ครับ
มันเป็นซี่มันหลาย
โอ้
มันหลายซื้อบ่ได้กำไรหลาย
โอ้ยกะสิอีพ่อกะสิได้บุญได้กุศลหลายดอกคนถือเลขนำอีพ่อหลายดีกว่าบางนึง
มันเป็นซ้ำนี่ ฮะ
คนถือเลขนำเจ้าบ่หน่อยดีกว่า
โอ้ เพิ่นโทรมาเพิ่นได้เพิ่นหักบ่หน่อยๆนี่
ครับผม
เพิ่นโทรมาผู้ละ500,000 600,000ผู้ละล้านก็มี
ครับผมนี่ถือว่าแบ่งบุญกันเนาะพ่อเนาะแบ่งบุญกุศลก็อยู่กับอีพ่อนั่นล่ะบ่ได้อยู่กับไผ
ข้อยก็บ่เรียกร้องอันใดเนาะแล้วแต่สิให้เขาก็เอาบ่ให้เขาก็บ่ว่าหยังเด้
ครับ ครับผม
มันเป็นสิเขา บ่ให้แนะนำการเล่นพนันไปขอแนะนำแนวทางซื่อๆแนวทางตัวนี้มันสิออกได้บ่หรือว่าออกบ่ได้ก็พิจารณาเบิ่งเอาเพราะมันได้จังซี่
ครับผม ครับผม
มันแบบนี้
ครับผม
เรียกข่อยก็เริ่มเฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะแต่มันมาเข้าติดๆกันนี่
ครับผม
2 ปีมาแล้ว แต่ว่าของว่าซื้ออีกเทียเฮ็ดแล้วก็บ่ซื้อเฮ็ดแล้วก็บ่ซื้อ
ครับ
หลักสิบนี่มันนี่มาติดตลอดเลย
ครับ
เป็นเสียไป
อืม
พอหันมาจักว่าโอ้ยเลขตัวนี้มันเข้าคักเข้าแน่แท้ว่าซั่น
ครับ
งวดก่อนก็เข้า71ของเรางวดนี้เข้า72ของเรา
ครับ
เราเอามาแต่ไสว่าซั่น มันไปขัดให้เพิ่นภาพขัด
ครับ
เอารางวัลที่หนึ่งนี่แหละตัวนี้แหละ ตัวหกตัวนี่แหละมาว่ากัน
อืม ครับ
บวกลบหารมามันสิได้เป็นสายๆมาโลด
ครับ
ตัวใดสิมาเน้นกว่ากัน
อืม
จังซี่มันเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ยากปานใดของแต่มันเฮ็ดได้เฮ็ดโดน
ครับผม ครับผม อืม
หลักแสนหลักล้านหลักหมื่นมาประกบกันลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆจังซี่นะ
ครับผม โอ้ให้ว่าเลขนี่มีความละเอียดเติบอยู่เดะเนาะจั่วสิได้มาปานนี้เนาะ
ละเอียดเติบตัวเพราะว่าเฮาจะได้คัดมาได้น้อยๆตัวได้
ครับ
มันคักหลายเติบดิ
ครับ
หลักหน่วยตัวเนี่ยหาตัวเนี่ยมันต้องไปเฮ็ด อีกตัดออกตัดออก
ครับ
เฮ็ดหกหาสายนี่มากันหามันสิมาได้จังไดหกมาได้จังไดหลักหน่วยมันนี่
ครับ
3 2นี่มันได้ได4ได้มาได้มาจากสูตรของมัน
ครับ
ตัวมันเฮ็ดออกมาแล้วมันสิเหลือแค่ตัวหนึ่งหรือสองตัว
อืม
เพิ่นไปบอกแม่ออกมืออันไปซุ่มเฮียนที่ว่ามันคนรู้จักหมดมันถือคักโพดคน
อะ ครับผม
แม่นคนจริงเนี่ยเพิ่นถือคนคักอีหลีว่าหั่น
ครับ
บาดนี้เพิ่นว่า สิเซาเจ้าไปเกี่ยวข้าวซะข้อยก็สิเซาเฮ็ดให้คือกันข้อยก็บ่ปล่อยเด้ว่าซั่นเรียกว่าซั่น เพิ่นบอกว่านี่
ครับ
เพราะว่าเกี่ยวข้าวสิโดนเติบเป็นเดือนพุ่นจังซี่แล้ว
ครับหลังจากวันนี้แล้วบ่พ่อ
หลังจากงวดนี้แล้ว
เพิ่นก็สิเซาปล่อยซะก่อน
เราปล่อยแต่ก่อนพ่อเขายาก
หรือเกี่ยวข้าวแล้วพู้นบ่จักดอก
เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแล้ว
คือสิบ่ฮอด15มื้อดอกติเกี่ยวข้าวก็ได้
คันจ้างคนใดก็ประมาณ10กว่ามื้อพุ่นแล้วส่วนสิแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ทั้งฟ้าทั้งฝนเนาะส่วนสิสี
ครับผม
เหล้าคือหยังแล้วมันก็สิโดนเติบ
อืม ครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สำหรับเด็กพ่อสำเนียงเด้อพ่อแม่พี่น้องจอมือจอเว้นก็สิได้มาติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้มีโอกาสเอาไปเป็นแนวทางอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งพ่อสำเนียงตอนนี้เพิ่นให้หลักหน่วยมาจังซี่ล่ะครับ หลักสิบเพิ่นก็ให้มาแต่ว่าหลักสิบฟันธงแล้วนะครับเหลือหลักหน่วยตอนนี้ ก็เลขมักเพิ่นก็มี2กับ3นั่นล่ะครับเลขมักก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมไอ้3ตัวที่เหลืออาจจะมีโอกาสมาได้เพราะฉะนั้นเฮาก็ติดตามไปเรื่อยๆครับงวดนี้เป็นตัวเลขที่แปลกปูว่า พ่อสำเนียงว่า ตัวเลขวันนี้มันได้จังไดเราก็ให้มาจังซั่นว่าซั่นตามที่ผมจับใจความแล้วก็มาสรุปให้พ่อพี่น้อง FC เบิ่ง FC ฟัง ก็ลองเอาวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับพ่อสำเนียงก็เว้าชัดเจนว่าให้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องครับ ถืกผิดเป็นเรื่องธรรมดาพ่อสำเนียงว่าบ่มีไผให้เลขถืกอยู่ตลอดดอก มีถืกมีผิดปนเปกันไป เพราะฉะนั้นก็ ถืกก็ดีใจนำครับคันผิดก็อย่าว่ากันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ พ่อพี่น้องถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามตัวเลขพ่อสำเนียงไว้ นะครับ ติดตามพ่อสำเนียงไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ มีข่าวสารของพ่อสำเนียงนี่ก็สิแจ้งเตือนปั๊บขึ้นมาพ่อพี่น้อง ผมลงคลิปปั๊บก็สิได้เบิ่งปั๊บสินะครับพ่อพี่น้องครับอ่ะชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 นะครับ ตัวเน้นพ่อสำเนียงก็คือ 4243 พ่อสำเนียงชอบที่สุดก็คือ 52 กับ 53 นะครับ ในส่วนของ 456 เนี่ย นะครับ ซึ่งเป็นหลักหน่วยเนี่ย ผู้ใดมักจังไดก็ลองเอาไปจับลองเบิ่งครับ ลองวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับ ตั้งช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพ่อพี่น้องครับ แอดก็ได้มาติดตามให้พ่อพี่น้องแล้วถืกผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อพี่น้อง FC ที่ ติดตามรับชมทางช่องบุญพารวยเด้อพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดคลิปหน้ามีความคืบหน้าจังไดติดตามกันต่อ นะครับเดี๋ยวแอดก็สิมาติดตามให้พ่อพี่น้องได้รับรู้ข่าวสารของพ่อสำเนียงกันเรื่อยๆครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับพ่อพี่น้องครับ สวัสดีครับ